เอามา
ปะปี
เออเธอต้องเอาถุงทรายให้ลูกไหม
ปะปีออกมาเลยป่ะครับหรือว่ายังไง
ยัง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 
เธอต้องเอาถุงทรายให้ลูกไหมทุกคนเห็นหน้าน้องกันนะคะ
เอากันคนเดียวอ่า เอา
รบกวนรบกวนถ่ายแค่น้องนะฮะ
ไม่ได้เจอกันเลยว่าจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นจากกันจ๋า
อะไรนะครับ
เราไม่ได้เจอกันเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นค่ะ
เอา
พร้อมเนาะอ่ะพร้อมแล้วเนาะ
อ๋อ
ไปครับ
เอาไปเลยค่ะ
อ่ะพี่กันขาหลังเกิดกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นความรู้สึกเราก่อนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ความรู้สึกวันแรกที่เกิดดราม่าต้องรู้แล้วต้องก็รู้สึกว่าโอ๊ย มาแล้วเหรอครับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตกใจที่เกิดแบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงนั้นก็ทำงานหนักตลอดที่เริ่มเปิดโควิดมาเนี่ยบอกเลยว่าเจ็ดวันกันทำงานทุกวันเพราะกันถ่ายซีรีส์สองเรื่อง Gifted ด้วยแล้วก็แล้วก็คนละทีด้วยช่วงนั้นก็จะเครียดปรึกษาบอสใหญ่เลยว่าอุ้ยมันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นบอสแบบ คน เคยเจอแล้วดราม่าแต่พอครั้งนี้ก็รู้สึกเครียดเพราะว่ามันมีแบบว่าแฟนคลับของเราด้วยที่แบบว่าออกมาปกป้องเราแล้วก็เรารู้สึกว่าเราทำให้คนที่แบบรักเราอะไรเงี้ยต้องมารู้สึกผิดแล้วก็เสียใจกับเราว่าเอ้ยมันไม่ใช่แบบกันแบบแต่ก่อนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้กันก็ยืนยันนะครับว่ายังมาเป็นกันคนเดิมเหมือนเดิม
เล่าถึงเรื่องราวที่เราโดนโยงเข้าไปกันคู่ของเขาหน่อยจ้ะ
เรื่องนั้นกันจะไม่ไม่ไม่ขอเดี๋ยวถ้าพูดผิดนะฮะไม่ขอพูดถึงเขาเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะมันอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการรู้จักจริงไหมกับกับอ๊บรู้จักจริงครับรู้จักกันวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันแรกที่เหมือนที่หมอบอกไปเพราะว่าน้ำหอมเป็นเพื่อนกับกันตั้งแต่กันสมัยเรียนแล้วก็อ๊บเป็นเพื่อนกับน้ำหอมที่สนิทเหมือนกันแล้วตอนนั้นเขาก็คงมีปัญหากันอะไรเงี้ยครับกันก็อันนี้ก็ไม่รู้ก็จะไม่พูดถึงนะครับแล้วก็มาเจอกันที่บ้านเจออยซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่สนิทของกันอะไรเงี้ยครับก็เจอกันตามปกติครับ
เป็นไงฮะความรู้สึกของเรากับคำว่ามือที่สาม
ตอนที่เรา
พี่เออเครียดเพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหแล้วคนอื่นที่แบบมันมันเครียดอ่ะพี่กันบอกได้คำเดียวว่าเครียดถ้าการอธิบายกันกันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวกันจะพูดผิดมั่วๆอะไรเงี้ยก็ใช่ครับ
จริงๆการได้เข้าไปอ่านในแฮชแท็กของเรามาที่มันขึ้นเป็นทวิตเตอร์ในนั้น
เห็นครับได้อ่านครับเพราะว่าบางคนแท็กมาถึงกันเลยอะไรเงี้ยบางคนก็แท็กมาให้เขาไปอ่านหน่อยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นนะแบบแฟนคลับหลายๆคนก็รู้สึกเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วตอนนั้นทำไมเราไม่เลือกที่จะตอบโต้หรือว่า
ตอนนั้นกันว่ารอดีกว่าครับถ้ากันพูดไปอ่ะถ้าสมมติว่ากันพูดไปตอนนั้นมันยิ่งทำให้ทุกอย่างแบบว่ารู้สึกว่ามันก็จะเข้ามาเยอะกันรอว่าเอาเวลาแล้วก็จังหวะที่มันสมควรที่แบบดีๆดีกว่าว่ากันจะมาพูดเองอะไรเงี้ยครับ
หลังจากที่มันเกิด
ตอนแรกที่เราเห็นข้อความที่เขาแท็กมาหาแล้วบอกว่าเราเป็นมือที่สามรู้สึกยังไงอะตอนแรก
ก็นั่นแหละครับตกใจครับแล้วก็บอกกับพี่ๆเลยว่าเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็รอเวลาดีกว่าครับแล้วก็รอให้พอมันกันว่าพอมันพอกันเห็นแล้วแล้วมันเริ่มเกินเลยไปเรื่อยๆมันเริ่มมีมากขึ้นก็ว่าต้องปรึกษาผู้ใหญ่แล้วกันก็เลยให้ผู้ใหญ่ก็เนี่ยครับเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ให้เขา ดำเนินการตามคดีอะไรเงี้ยครับแล้วครั้งนี้ก็มีแบบว่าเออเออเขาเรียกว่าไงเออทนายเออใช่ครับมาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นถามตัวเองไหมว่าเฮ้ยทำไมถึง เรา
เกิดมาเป็น
ถูกโยงไปแบบ
มันเป็นไปได้อยู่แล้วครับถ้าสมมุติว่าเขาที่แบบว่าเพิ่งเลิกกันอ่ะปัญหาของเขากันมาใหม่ๆอะไรเงี้ยครับโทษนะครับแล้วก็มาเจอเราด้วยแล้วยิ่งมีภาพที่เราไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนอีกแล้วก็มีเขาทุกคนก็สามารถคิดได้กันก็ขอโทษด้วยที่ทำให้แบบว่าทุกคนแบบว่าคิดว่าแบบว่าเออไปในทางนั้นอะไรเงี้ยครับ
ได้คุยกับบุคคล
มีโอกาสพูดคุยกับเขาบ้างไหมฮะ
คุยกับเขา
อ่าฮะกับคนที่โดน
ก็เป็นในกลุ่มเพื่อนนะครับก็คุยกันอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจกันดีไหมฮะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ทุกคนก็เข้าใจครับกันจะไม่ขอพูดอะไรเยอะมากขนาดนั้น
แล้วได้เห็นที่เขาออกมาพูดหลังจากที่เราไปแจ้งความ
ที่อ๋อเห็นครับเห็นครับ
อืมตอนตอนที่เขาได้มาปรึกษาเราไหมว่าเขาจะโพสต์ข้อความนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับก็ตามนั้นเลยครับตามที่เขาโพสต์ไป
แล้วมาตรการต่อ
มีโอกาสได้เคลียร์หรือเจอยังไงไหมคะกัน
เออไม่ไม่ได้เคลียร์เพราะว่าไม่ไม่มีอะไรที่แบบต้องเคลียร์อะไรเงี้ยถ้าเคลียร์กันว่าเป็นคนที่ใน Twitter มากกว่าครับที่แบบว่าเอออันนั้นก็น่าเคลียร์มากกว่า
การรู้สึกโกรธไหมที่กับการที่เราโดนโดนกระแสอะไรอย่างนี้
เออ
ในแง่ลบ
ในแง่
ในแง่ลบก็โกรธโกรธครับเขาอาจจะเอามันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จริงมันเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนที่สามารถจะโพสต์อะไรก็ได้เพราะเขาไม่ไม่ได้รู้เรื่องจริงหรือว่าไม่ได้รู้ในสิ่งที่กันออกมาพูดเขาก็อาจจะคิดไปได้แล้วก็โพสต์อะไรแบบนั้นไปได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเป็นคนที่เราอยู่ในเหตุการณ์จริงเราเจออะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกโกรธครับแต่ว่าก็เราห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ก็ปล่อยไปตามนั้นดีกว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็เลือกที่จะอ่านกับอะไรที่มันโอเคบางคนที่เขาให้กำลังใจเราอย่างเช่นแฟนคลับอะไรเงี้ยกันอ่านทุกอันเลยที่แบบเขาคอยให้กำลังใจบางคนก็อยากให้เราออกมาพูดบ้างอะไรเงี้ยเขาจะได้เออแบบว่าเขาจะได้ไม่ปกป้องเราเป็นแบบฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยอืม
มันทำให้มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นกับการไปไหนกับเพื่อนไหม
อ๋อก็ปกติก็ที่จริงก็หลังจากวันนั้นก็เห็นอย่างมีภาพมากันก็ใช้ชีวิตปกติกันไปหลายคนมากครับมีพี่ๆมีทั้งพี่เราจะไม่เอ่ยว่ามีพี่อะไรบ้างนะครับแต่โหไปเป็นสิบแต่ว่าก็มีภาพที่จริงกันก็พยายามจะใช้ชีวิตปกติแต่ก็ยังมีมาอีกก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จริงๆมันจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเรามาเพราะด้วยความที่เขาจะถ่ายรูปเราสมมติเราไปหลายคนก็จริงแต่ว่าเราจะยืนติดกับเขาคนก็จะถ่ายภาพมาลงว่าเนี่ยไปกันอีกแล้ว
อืม
ทำให้อึดอัดมันหรือว่าละเมิด
มันมีความอึดอัดบ้างครับแต่พอเราอยู่ตรงนี้มันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ว่าเออเขาจะไปห้ามเขาทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหยิบกล้องมาตอนไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องเออดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยพอครับ
แล้วมาตรการต่อไปคือการจะจัดการยังไง
ตอนนี้ก็คือถ้าสมมุติคนในพวก Twitter หรือว่าคนที่เอานู่นเอานี่มาปล่อยแล้วมันทำให้เราเสื่อมเสื่อมเสียชื่อเสียงใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็เราก็มีทนายแล้ววันนี้เขาก็กำลังจะไปดำเนินคดีต่อครับตอนนี้ก็น่าจะเร็วๆนี้เขาก็น่าจะเรียก
ในส่วนของการอยากจะทำให้ถึงที่สุดแค่ไหน
ครั้งนี้ก็น่าจะทำให้ถึงที่สุดครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างนะครับบางทีมันเขาเอาอาจจะเอามาพูดได้แต่ถ้าพูดแล้วทำให้เราเสื่อมเสียเสื่อ
เสื่อมเสียชื่อเสียง
ชื่อเสียง
ขอบคุณครับ <laughs> นั่นแหละครับก็นั่นแหละมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันตรงนี้เราไม่โอเคมากๆอะไรเงี้ยถ้าเราเขาจะเอาไปเมาส์กันแต่เราเขาเอามาหูเปล่าประกาศขนาดเนี้ยก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคขนาดนั้น
ทำไมถึงกันถึงรู้สึกว่ากรณีเนี้ยมันทำให้เราอยากที่จะจัดการขั้นเด็ดขาด
มันทำให้คนอื่นเอาอย่างนี้พี่ถ้าสมมติว่าคนแบบไปที่ไหนคนก็มองมองแล้วไอ้นี่มันเอ้ยเป็นคนแบบนี้เหรอทั้งที่เราเป็นคนที่แบบว่า อธิบายไม่เป็นครับพี่ <laughs> ก็
บ้านที่บ้านที่บ้านว่าไงบ้าง
ที่บ้านเหรอครับที่บ้านก็ไม่ไม่ว่ายังไงครับเราก็จัดการตัวของเราเองอะไรเงี้ยครับมีปรึกษาคุยกับน้องบ้างคุยกับเพื่อนๆที่สนิทแล้วก็ผู้ใหญ่หลักๆเลยก็จะมาคุยกับผู้ใหญ่ทางค่ายครับ
ยังไงก็คือครั้งนี้ไม่ยอมความเนาะ
ครับ
ได้เจอตัวยังคะว่าเป็นใครอะไร
เป็นเป็นบุคคลหรือเป็นกลุ่มคนยังไง
อ๋อเห็นแล้วครับว่าเป็นบุคคลครับตอนนี้ก็คือก็ใครที่เคยไอ้นี่ไว้ก็จะเอาให้หมด
ฮะ
เป็นกลุ่มที่เขารวมกลุ่มกันไหมฮะหรือว่าเป็นกลุ่มเดียว
ดีกว่า น่าไม่รู้ว่ารวมกลุ่มกันไหมหรือว่ายังไงกันก็ไม่รู้เอาอันนี้เอาเป็นทางให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันดีกว่า
อ่าในเรื่องของคดีความที่ไปแจ้งความตอนนี้มันมีความคืบหน้าอัปเดตอะไรบ้างไหมฮะ
คืบหน้าอัปเดตวันนี้ครับวันนี้น่าจะอัปเดตเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีอะไรคืบหน้าอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวกันน่าจะมาบอกอีกทีเพราะว่าวันนี้เขา
อัปเดตเลยไหม
วันนี้เขาเพิ่งไปไปอีกรอบนึงครับกันก็เลยไม่รู้แต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะได้รู้กันว่ามีอะไรเกิดคืบหน้าบ้าง
เขามีเคลียร์หลังไมค์กับคนที่
ไม่มีครับเราไม่ได้คุยกันก็คือกันให้ทนายของที่ค่ายไปคุยอย่างเดียวเลย
ขนาดไปด้วย
เขาไม่ได้ติดต่อกลับมาขอโทษเราหรือว่า
ไม่มีครับ
อืม
อย่างเรากลัวไหมคะว่าจะมีคนจับจ้องเรื่องความสัมพันธ์ในความรักของเราเลย
มันต้องมีอยู่แล้วครับที่ที่แบบจับจ้องอะไรแล้วครั้งนี้เป็นข่าวอะไรแบบนี้ด้วยก็ต้องมีความจับจ้องแต่ว่ากันบอกไว้เลยช่วงนี้กันทำงานเยอะมากแล้วก็เจอเพื่อนนานๆทีกันจะได้เจอ เวลาให้กันไม่มีความสุขไปเที่ยวกับเพื่อนสักครั้งที่ไปทะเลอะไรเงี้ยมันก็ยังมีเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยเกิดขึ้นกันก็รู้สึกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เราก็จะได้รู้ว่าเออว่ามาครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทุกอย่างตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับก็ขอบคุณมากๆทั้งแบบแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบว่าให้กำลังใจกันกันที่จริงกันอยากอยากจะพิมพ์หรืออยากจะพูดหลายๆครั้งเลยที่แบบบางคนมาพิมพ์ว่าน้องกันออกมาพูดหน่อยเถอะพี่ไม่ไหวแล้วก็รู้สึกโอ้ยสงสารเขาว่าเขาปกป้องเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ก็ออกมาพูดแล้วก็อยากให้ทุกคนก็กันยังเป็นกันเหมือนเดิมนะครับก็ยังอย่างเงี้ยครับเหมือนเดิมครับอืม
อืม อืม
อยากอยากจะพูดอะไรกับคุณที่ที่ที่ต้องการจะทำลายเราหรือว่า
ที่ที่เออหลังจากนี้ไปเขาอาจจะแบบ
วิพากษ์วิจารณ์เราว่างอะไรเงี้ยต้อง
แง่ลบอีก
แง่ลบอีกเหรอครับก็มาหาที่ก็ได้นะครับที่ตึกแกรมมี่ก็มาคุยกันเลยดีกว่าดีกว่ามาโพสเออมาคุยกันเลยดีกว่าว่ามีปัญหาอะไรดีกว่ามาแบบเอ้ยโพสโพสอย่างเงี้ยบางทีแบบคนคนอื่นเขาแบบไม่รู้อะไร
เออ
จริงๆเขาก็อาจจะมาพิมพ์ว่าเราได้โดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องจริงถ้าคุณรู้จริงก็คุณก็มาคุยกับกันเลยที่นี่
อืมเราไม่กลัวเหรอคะกัน
อะไรครับกันไม่กลัวกันมีพี่ๆเยอะครับ
<laughs> โอเค
กลัวไหมว่าแบบว่าเป็นการท้าทายคนจะแบบไอ้นี่
มันก็จะยิ่งเขาก็ยิ่งขุดออกมายิ่ง
มันจะยิ่งแบบมันมัน
อ๋อเขาเรียกว่าไม่หมายหมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่ามีให้มาคุยกับกันตรงๆว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จบแล้ว
จุดไฟ อ่า
โอเคนะคะ
โอเค